สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้จะพามาดูการติดตั้งในส่วนของ Visual Studio สองพันยี่สิบสอง เป็นอ่า Community นะครับผม ฟรีนะครับ เราก็อ่ามาที่ หน้าเว็บ ยู อาร์ แอล ตามนี้ได้เลยนะครับผม แล้วก็อ่าคลิกดาวน์โหลดเลยนะครับผม แล้วก็เซฟไปนะครับ โอเค จากนั้นก็ มาคลิกขวานะครับผม Run as admin นะครับผม กด yes ไปนะครับ แล้วก็ continue ไปนะครับ ระหว่างนี้ก็ รอนะครับผม โอเค จากนั้นนะครับ จากเด้ง หน้านี้ขึ้นมานะครับผม ให้เราเลือกนะครับผมว่าเราต้องการที่จะเขียนอะไรบ้างนะครับผมอย่างตัวแรกเป็น เอ เอส พี ดอท เน็ต พวกเว็บพวกอะไรก็ ติ๊กไปได้เลยนะครับผม พอติ๊กเสร็จตรงนี้มันจะขึ้นว่าเออต้องอ่า ใช้พื้นที่เท่าไหร่อ่ะ ถ้าติ๊กเยอะมันก็ต้องอ่าติดตั้งนานเพราะมันโหลดเยอะนะครับ เดี๋ยวผมลองติ๊ก อันนี้ผมอยากได้ Python นะครับผม เอาตัวนี้ไปเลย สามจุดเก้า อันนี้มันก็จะเพิ่มนะครับเป็นสามจิกนะครับ อันนี้ .NET Desktop โอเค ผมต้องการ นี่ F Sharp อืม ก็ install .net สี่จุดหกสอง สี่จุดถึง สี่เจ็ดหนึ่ง ไปด้วย Windows Communication Mental .net สี่จุดแปด Tool อันนี้ผมไปสิบกว่าจิกแล้วนะครับ อันนี้ถ้าอยากเขียนอ่ะ C plus plus ก็สามารถติ๊กไปได้นะครับ แต่ตัวนี้อ่าเรายังไม่ต้องติดตั้งได้ เดี๋ยวเรามาติดตั้งเพิ่มทีหลังที่เราจะใช้ได้นะครับผม ยังไม่ต้องอ่าติดตั้งทีเดียว ข้างหลังอ่าต่อไปก็เปิดแล้วก็มาติ๊กแล้วก็สามารถที่จะติดตั้งเสริมทีหลังได้ในอันนี้ไม่ต้องตกใจว่าติดตั้งไปแล้ว แล้วจะไม่สามารถจะเพิ่มเติมอะไรได้ อันนี้คือเพิ่มได้ตลอดนะครับผม ถ้ามันเยอะไปบอกว่าเออแค่สิบจิกก่อนแล้วกัน โอเคก็อ่าติ๊กไปเท่านี้แล้วก็ install while downloading ได้เลยนะครับผม อันนี้ผมขอดูนิดนึงว่าผมอยากใช้อะไรเพิ่มอีกบ้าง ความจริงอยากได้อ่า C plus plus ไปด้วยเมื่อกี้ติ๊กไปยัง แต่ว่าเอามัน <laughs> มันจะเยอะไปก็อ่าเอาตัวที่จะใช้ก่อนดีกว่า ตรงนี้มันจะโหมดให้เลือกนะครับผมว่าเป็นเกม เป็นอ่า Desktop and Mobile นะครับ ตรงนี้เป็นเว็บและ cloud นะครับผมข้างบนโอเคก็เลือกได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอติดตั้งเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมตรงนี้ก็สามารถเลือกได้นะครับว่าจะ ดาวน์โหลดก่อนแล้วก็ค่อย install หรือว่า install ไปด้วยโหลดไปด้วยนะครับ อันนี้ผม install แล้วก็โหลดไปด้วยนะครับ ในระหว่างที่โหลดนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น install ในระหว่างที่โหลดก็กด install ไปเลยนะครับ จากนั้นก็รอนะครับ รออย่างเดียว ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ว่าเน็ตอ่าเราจะช้าจะเร็วนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จนะครับ ก็จะขึ้นแบบนี้มาแล้วก็ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับ เราก็ ถ้า มี Account เราก็สามารถเข้า sign in ได้นะครับ หรือว่า create หรือว่าจะ skip ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะติดตั้งเพิ่มนะครับ ในกรณีที่อยากเขียนอย่างอื่นด้วยเราก็กด modify แล้วก็เข้ามาติ๊กเพิ่มได้นะครับ อันนี้ก็ที่เราลงไปเสร็จแล้วก็มันจะขึ้นโชว์อยู่นะครับ แต่ถ้าเราไม่นี้ใครก็ ปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็นี่อาจจะ skip ไปก่อนก็ได้ครับโอเค อันนี้เราสามารถเลือกได้ว่าจะเลือกเป็นอ่าสีอะไรนะครับ หมายถึงว่าไอ โปรแกรมที่เขียนอยากให้อ่าพื้น background เป็นสีดำสีอะไร อันนี้ผมอ่าเลือกเป็นสีดำแล้วกัน dark แล้วกันนะ เพราะว่าผมว่ามันน่าจะดีต่อสายตา ตัวนี้ก็เราก็สามารถมา create new project ได้นะครับ ก็เลือกว่า จะเขียนด้วยภาษาอะไรนะครับ ก็เลือกมาว่าจะเป็นอะไร Visual Basic แพลตฟอร์มจะเขียนอะไร อาจจะเป็น Windows ก่อนก็ได้เพื่อจะ test นะครับ แล้วก็ WinForm อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลย อันนี้ผมขออ ปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็ในกรณีที่เราเมื่อกี้เราลงไปเสร็จแล้วนะครับ สมมติว่าเราต้องการติดตั้งเพิ่มเราก็มาที่ตัว Setup เหมือนเดิมนะครับ โอเค นี่ก็จะมากลับมาหน้าเดิมนะครับ เราก็มาที่ Modify อ่ะแล้วก็ติ๊กแล้วก็ติดตั้งเพิ่มได้เลยนะครับผม อันนี้ในกรณีที่เราอยากติดตั้งอย่างอื่นเพิ่มนะครับ ก็เปิดตัว install ขึ้นมาอีกรอบ ครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม การติดตั้ง Visual Studio สองพันยี่สิบสอง นะครับผม หากมีข้อสงสัยก็สามารถ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมหากมีข้อมูลส่วนใดผิดพลาดผมก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ